ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม เกมอะไรวะ <laughs> เกมแหกคุกนะครับผมเฮ้ยจะกลับมาเป็นไงนะตอนนี้เราเช็คก่อน ก็เกมนี้เป็นเกมแนวแหกคุกนะครับที่คนที่เขาชอบเล่นกันใน YouTube มีเยอะๆเลยนะครับเกมนี้มันเกม PC อ่ะ มันคุยไปแล้วเมื่อกี้มองไม่ทัน ยามจะกลับมาในอีก1 นาที เดี๋ยวต้องเวลา1 นาทีในการขุดนะครับแต่ว่า เราเนี่ยไม่ต้องขุดจริงๆไม่ต้องขุดก็ได้นะดู จริงเพราะว่าไปหาพวกใหม่ดีไหม เพราะไปหาพวกใหม่ดีกว่าเอาพวกที่มันโหดกว่านี้ เพราะโปรเราเงินเราเยอะมากนะครับเราสามารถโปรได้แบบ อ๋อไกลเกินไปเลย อ๋ออยู่ตรงนี้นี่ว่า <laughs> ในเกมในคอมมันจะทิ้งในโถส้วมนะครับแต่ว่าอันนี้เราต้องทิ้งในหน้าต่าง เปิดได้ปะเนี่ย เปิดไม่ได้เหรอ เอานึกว่าเปิดได้ อยากจะไปหาพวกใหม่อะ กดได้ไหมกดให้มันเปิดได้ไหม ทำไมประตูมันสั่นก็กด กูจะออกไปหลบ กูจะกดกูจะออกไป ค่อยมาอีก1 นาทีแล้วกันโอ้ยผู้สว่าน เอามันเปิดมาได้นี่มามันต้องโอ้โห มันจะมีห้องหนึ่งอะแต่เราใช้ซื้อที่ซื้อได้ก่อนแล้วกัน แลกเพื่อได้พวกที่ดีกว่าผมแลกไปแล้วพวกผมโหดสุดแล้วเนี่ย คือภารกิจมันก็ไม่ได้อัปเดต ตามของเรานะมันต้องแบบเล่นตาม step ไปตาม day อะเนี่ยเพิ่งวันได้เองได้ของอย่างโหดเหรอ เฮ้ยรองเท้ามันเดิมๆวะ รองเท้าเป็นคู่เดิมปะ สีฟ้าเนี่ย มันก็คู่เดิมนี่หว่า กระเป๋าเรากระเป๋าก่อน บวก5ช่อง เกมมันกระโดดได้ด้วยวะ เอ๊ จริงเกมนี้มันต้องปูก็สนุกนะแบบเล่นไปเรื่อยชิวๆดีอะ เกมภาษาไทยด้วยนะใครที่แบบอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกน่าจะชอบอยู่น่าจะได้อยู่ โอเคแค่นี้พอละ50 stamina เขาเยอะนะเอาอีกบ่ เอาอีกเลย เขาแบบโหดๆแบบวิ่งไม่หมดแบกของไม่หมดนะครับ พวกผมมันจะมาอีก55 วิ เวลาเราเหลือๆนะ ดูดิ energy ผมอย่างเยอะ energy ผมไม่ต้องซื้อก็ได้นะตัวเนี้ยไม่ต้องเพิ่มหลอดก็ได้นะแบบกดตัวนี้รัวๆ โอเคตัดแล้วตัดแล้ว อันนี้อะไร โอ้ขนมพี่มีเยอะแล้วเนาะ นี่ห้องนี้เข้าไม่ได้อ่ะ โอเคเดี๋ยวเปิดให้มันมาเลย ปิดปิดปิด นอนได้ไหมนอนตรงไหนเนี่ย แล้วเกมนี้มันนอนยังไงวะ ปิดไฟ22กดมันกดแกล้งมันอะเปิดไปเปิดมาอยู่ ทำไมอะ ก็จะขยับมาทำไมอะ มันปิดไฟอีกเราต้องที่ผมเกียดขุดว่ะเขาเรียกว่าคลังสินค้ามันเข้าไม่ได้นะครับ พาทางขุดเลยไหมพามาปิดเลย มันตีนไหม เปิดไปเปิดมามันเข้าไปออกแล้วเข้า ไม่กดเลย เอาขอ5 ที ขุดทั้งเยอะคือทั้งคืนทั้งวันหรอวะมา นี่ขุดเลย ขุดเลย ผมได้ไฟแช็กซิโป้ ขุดเลย เฮ้ยนาฬิกา พกเราใหญ่ขนาดนี้ ไปเฮ้ยอะไรค้อน เฮ้ยเราต้องเอาค้อนไปคืนให้ใช่ไหม โอเค เพราะเดี๋ยวผมเก็บเพจมาใน part ที่แล้วนะเราเก็บเพจมา ที่ไม่ต้องทำแล้วนะขุดออกเลยก็ได้เนี่ยเวลาอย่างเยอะ ไปฮะ เรื่อยนะแล้วเกมนี้ใครบอกว่า เกมน่าเบื่ออะไรเงี้ยถ้าโปรมันจะน่าเบื่อจริงนะแบบถ้าเกมแบบเนี้ยถ้าโปรมันจะน่าเบื่อนะแนะนำให้ไม่โปรนะ บางทีมันจบเร็วเกินมันก็ไม่สนุกไง มันจะขุดตอนไหนมันจะต้องขุดไปกี่เมตรวะเนี่ยลองขุดดิ่งลงไปดิแล้วเขามาเก็บของทีหลังได้ไหม ขุดไปเรื่อยเลยขุดลงไปเลย มันต้องขุดลงกี่เมตรวะ วางนี่ก่อนกันเขามาขุดพันหน้าเดี๋ยวไม่มีอะไรทำนะเกมจบเร็วไม่มีอะไรทำไม่มีคลิปลงอีก โอเคมานี้แล้วกันนะเกมนี้ใครอยากลองเล่นนะผมก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะผมที่ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเกมหน้าจะเป็น เกมอะไรก็รอติดตามนะแบบผมก็ใครอยากได้หรือใครอยากขอเกมอะไรก็มาขอได้นะผม เดี๋ยวมันจะปิดไฟแล้วเดี๋ยวผมจะนอนละ มันปิดไฟ4 ทุ่ม มันปิดไฟแล้วรอปิดไฟก่อน ตึ๊บโอเคปิดไฟเรียบร้อย ก็นอนได้ใช่ไหม นอนเลย จะได้ไปเดินเล่นข้างนอกนะครับ มีไงมีโอรถไฟจริงด้วยนะครับอันนี้คืออะไรโอ้ไม่ต้องมีหรอก เดี๋ยวมีข้าวให้กินเราเก็บไว้ก่อนที่เราคิดเลยก็ได้นะเพราะ เราต้องเอาของไปให้กับอันนี้ก่อน เปิดให้หน่อยดิ รีบเปิดดิน้อง เออ มันไม่ให้เราออกไปมันต้องรอเที่ยงปะใช่ไหมใช่ไหมให้เราเอาของ เฮ้ยค้อน2 อันโอ้โหชิบหายแล้ว แล้วผมจะได้อะไรให้หัวหน้าผมเนี่ย อ๋อมันอยู่ในนี้ใช่ไหม กดให้มันเอาของว่ะ หาของเต็มเลยพี่เอาไปเลยพี่ เอ้านี่ไงของไม่เอาอ่ะ กลับมาก่อนอ้าวบัก นี่ไงของมาเอาสิ เออ ไป โอเคมาในกันนะเกมนี้ใครอยากลองเล่นนะผมคลิปนี้ก็ มาจะเพียงนี้ใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็สามารถสแกนโค้ดตรงนี้ได้เลยในการโหลดนะครับหรือว่าก็กดลิงก์ด้านล่างนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย